เรื่องเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทนะครับ ก็อาจจะต้องเตรียมตัวผิดหวังกันนะครับ ถึงพรรคเพื่อไทยจะพยายามทำให้เป็นรูปธรรมอย่างไร แต่ผมคิดว่าพวกเขาไม่เสี่ยงคุก คือจะไม่ทำก็ได้ แต่ก็กลัวผิดคำสัญญาและทำให้ชาวแดงทั้งหลายผิดหวัง แต่ทำไปมันก็เสี่ยงคุก แต่ทางออกของเขาผมคิดว่าก็ทำไปนั่นแหละ แล้วก็ให้ไปผ่านสภงสภาซึ่งเขารู้แล้วว่ายังไงมันน่าจะไม่ผ่าน นู่นนี่อีกมากมายที่จะทำให้ไม่ผ่าน ซึ่งเขารู้อยู่แล้วว่าไม่ผ่าน เมื่อมันไม่ผ่านเขาก็เอามาอ้างได้แล้วว่าเขาพยายามทำแล้ว แต่มันไม่ผ่าน เป็นเพราะอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น หรืออาจจะใส่ร้ายใส่ความฝ่ายตรงข้ามไปเลยก็ได้ว่าเป็นผู้ขัดขวางจนไอโครงการนี้นโยบายนี้มันไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับสำหรับความคิดผมอาจจะคิดแตกต่างจากคนอื่นนะครับ ผมคิดว่าเตรียมตัวผิดหวังนะครับ คนที่จะรอเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทครับ สวัสดีครับ